น่าสนใจกันทั้งนั้นเลยนะ สิบเอ็ด นักเตะที่มีข่าวพัวพันกับทาง Liverpool ในช่วงซัมเมอร์นี้ บาร์ซ่าทำเปลี่ยนใจ เผยซาลาห์เคยพร้อมต่อสัญญากับทาง Liverpool อยู่นะ อายุ สามสิบหก แล้วเนี่ย มิลเนอร์โชว์ให้เห็นเหตุผลที่คล็อปจับเขาขยายสัญญาเพิ่มเติม มาเน่ได้กลายเป็นดาวซัลโวตลอดกาลของเซเนกัลไปแล้วเป็นที่เรียบร้อย
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าว Liverpool แฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาข่าว Liverpool นั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว Liverpool เตรียมที่ต้องลงทุนครั้งใหม่ในช่วงซัมเมอร์นี้ เพื่อเสริมสร้างขุมกำลังให้แข็งแกร่ง หลังจากที่มีความเป็นไปได้สูงที่ทางซาดิโอมาเน่จะอำลาถิ่นแอนฟิลด์นั่นทำให้ตอนนี้หงแดงจึงตกเป็นข่าวกับนักเตะชั้นนำมากมายในช่วงที่ผ่านมา โดยสาวกเดอะคอปอาจจะรู้สึกใจหายนะฮะเกี่ยวกับอนาคตของมาเน่และก็ Mohamed Salah มากกว่าการเสริมทัพใหม่ แต่เหนือสิ่งอื่นใดนี่คือวิถีฟุตบอลเมื่อถึงเวลาที่ต้องการเกิดการเปลี่ยนแปลงก็ไม่สามารถห้ามกันได้ฉะนั้นเจเกนคล็อปจึงจำเป็นต้องเตรียมหาทางหนีทีไล่เอาไว้ทันที เมื่อช่วงเวลาแบบนั้นมาถึง โดยเหตุนี้จึงทำให้มีข่าวอลือออกมาอย่างต่อเนื่องได้ว่าเดอะเรดแสดงความสนใจนักเตะฝีเท้าฉมังหลายคน โดยปัจจุบันมี สิบเอ็ด แข้งที่ตกเป็นข่าวพัวพันกับทาง Liverpool และผู้เล่นเหล่านั้นเป็นใคร มีโอกาสที่จะได้มาเล่นกับทางหงแดงมากน้อยแค่ไหน ลองมาพิจารณาดูกันได้เลย เริ่มจากที่ดาร์วิน นูเยส สำหรับทางดาร์วิน นูเยสถือเป็นหนึ่งในกองหน้าฟอร์มร้อนแรงในวงการลูกหนังยุโรประเบิดฟอร์มสุดยอดโดยซัดไปถึง สามสิบสี่ ประตู จากการลงเล่นเพียงแค่ สิบเอ็ด เกมในทุกรายการ เมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา พร้อมกับนำเบนฟิก้าทะลุเข้าสู่รอบแปดทีมสุดท้ายศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกโดยจำนวนประตูที่ดาวเตะชาวอุรุกวัยยิงได้นั้นรวม สอง ลูกที่เขาซัดใส่ Liverpool ในทัวร์นาเมนต์ถ้วยหูกลาง โดยผลงานของเขาเนี่ยทำให้สโมสรอย่างทาง Manchester United พร้อมทุ่มกว่า หกสิบแปด ล้านปอนด์หรือราว สองพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ล้านบาท เพื่อดึงตัวมาเสริมทัพในครั้งนี้ ด้วยศักยภาพนูเยสน่าจะเหมาะสมลงตัวอย่างที่สุดแล้วกับการมาทดแทนมาเน่ เนื่องจากนักเตะนั้นมีความสามารถในการเล่นได้หลากหลายตำแหน่งในแนวรุก ฉะนั้นหากดาวเตะชาวเซเนกัลย้ายไปจริง การได้นูเยสมาร่วมทัพน่าจะทำให้ทีมต้องเจอผลกระทบอะไรเลย ต่อมาคนที่สองก็จะเป็นนิโคโล บาเรล่า โดยนิโคโล บาเรล่าสตาร์อินเตอร์มิลานพลาดในการลงสนามให้กับทางทัพงูใหญ่ในเกมกันโชเซเรอาอิตาลีเพียงแค่สองแมตช์เท่านั้นในช่วงสองฤดูกาลที่ผ่านมา พร้อมกับช่วยต้นสังกัดคว้าสคูเดโตและก็ตามไปด้วยโคปาอิตาเลีย กองกลางทีมชาติอิตาลีเคยมีข่าวผูกพันกับทาง Liverpool และก็แมนยูครั้งแรกเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมา แต่นักเตะมีค่าตัวค่อนข้างจะสูงประมาณ หกสิบ ล้านปอนด์หรือราว สองพันหกร้อยสี่สิบ ล้านบาท เพราะเจ้าตัวนั้นมีสัญญาอยู่ถึงปี สองพันยี่สิบหก โดยปัจจุบันหงแดงมีตัวเลือกในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวกลางหลายคน ล่าสุดเจมิเนอร์ก็เพิ่งต่อสัญญาใหม่ ขณะนั้นคล็อปเองก็ต้องการกองกลางเพื่อจะมาเพิ่มให้เกิดความแข่งขันในทีมมากยิ่งขึ้น ต่อมาก็จะเป็นคาวินฟิลิป ในส่วนของคาวินฟิลิปเมื่อเร็วๆนี้ก็เพิ่งกลับมาลงสนามให้กับทางลีดและก็ทีมชาติอังกฤษหลังจากเข้ารับการผ่าตัดกล้ามเนื้อหลังหัวเข่าเมื่อช่วงเดือนธันวาคมที่ผ่านมาและปัจจุบันนั้นเขาก็มีข่าวพัวพันกับเรื่องการย้ายทีมอย่างต่อเนื่องโดยแมนเชสเตอร์ซิตี้และก็ Manchester United เคยตกเป็นข่าวว่าพร้อมจะยื่นข้อเสนอกับนักเตะมาแล้วขณะที่ทาง Liverpool ก็ต้องการฟิลิปเพื่อจะเป็นออปชั่นใหม่ในช่วงแดนกลางของพวกเขาสำหรับค่าตัวของคาวินนั้นมีความเป็นไปได้น่าจะมีมูลค่าประมาณ หกสิบ ล้านปอนด์หรือราวประมาณ สองพันหกร้อยสี่สิบ ล้านบาทเนื่องจากสัญญาปัจจุบันของเขาจะอยู่จนถึงช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสี่ ต่อมาก็จะเป็นราฟินญา แนวรุกตัวเก่งของทางลีดมีข่าวกับสโมสรที่ได้โควต้าไปเล่นแชมเปี้ยนลีกหลังจากที่เขาตะบันประตูให้กับทางต้นสังกัดไปถึง สิบเอ็ด ลูกในเกมลีกสูงสุดของเมืองผู้ดีเมื่อซีซั่นที่ผ่านมาจนช่วยให้ทีมรอดตกชั้นซึ่งราฟินญาโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมจะทำให้ยูงทองไม่ต้องร่วงไปเล่นเดอะแชมเปี้ยนชิพโดยตอนนี้ดาวเตะชาวบราซิเลียนวัย ยี่สิบห้า ปีมีสัญญาจนถึงช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสี่ซึ่งทางเกรนจอห์นสันอดีตฟูลแบ็กเดอะเรดมั่นใจนะว่าแนวรุกทีมชาติบราซิลจะเฉิดฉายเป็นยอดนักเตะมากยิ่งขึ้นหากย้ายมาเล่นในทีมแอนฟิลด์ที่สำคัญความเร็วและความคล่องตัวของเขาถือเป็นตัวแทนของมาเน่ได้เช่นเดียวกัน ต่อมาก็จะเป็นชูเอาเปโดร Liverpool จับจ้องสถานการณ์ของชูเอาเปโดรนะฮะกองหน้าวัตฟอร์ดอย่างใกล้ชิดหลังจากแดนอารวาสโบกมือลาพรีเมียร์ลีกลงไปเล่นในศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพและนั่นทำให้มีโอกาสสูงมากเลยนะที่ค่าตัวของนักเตะจะลดลงไป ซึ่งอดีตหัวหอกฟูมิเนเซ่วัย ยี่สิบ ปีตะบันตาข่ายคู่แข่งไปทั้งสิ้น เก้า ประตูช่วยพวกเขาได้เลื่อนชั้นแต่ก็กลับต้องเจอกับความยากลำบากในการเล่นกับลีกสุดๆของทีมเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาจนสุดท้ายต้องกลับไปอยู่จุดเดิมกันอีกครั้งซึ่งคล็อปอาจจะมองเห็นโอกาสในการกระชากหน้าเป้าทางธรรมชาติชาวบราซิเลียนมาร่วมทีมเพราะวัตฟอร์ดคงยากที่จะเก็บนักเตะชั้นดีของพวกเขาเอาไว้เนื่องจากทีมต้องไปเล่นในลีกรองแบบนี้ ต่อมาก็จะเป็นโจนาธานเดวิส สำหรับทางโจนาธานเดวิสเนี่ยอาจจะมีโอกาสทองที่จะได้ทดสอบความสามารถของตนเองในการเล่นเกมพรีเมียร์ลีกในช่วง สองถึงสาม เดือนก่อนหน้านี้ที่จะนำแคนาดาลุยศึกฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบสอง ที่ประเทศกาตาร์ช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ซึ่งหัวหอกทางเร็ววัย ยี่สิบสอง ปีโชว์ฟอร์มได้อย่างสุดยอดเมื่อมีการตะบันไปถึง สิบเก้า ลูกเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาแถมในการเล่นกับทางแคนาดาชุดตัวนั้นก็ฟอร์มโดดเด่นโดยตะบันไปแล้วทั้งสิ้น ยี่สิบ ประตูจากการรายงานของสื่อหลายสำนักในช่วงที่ผ่านมาเดวิดเป็นอีกหนึ่งนักเตะที่ครอบหมายตาเอาไว้เพื่อจะนำมาแทนที่มาเน่เช่นเดียวกันแม้ปัจจุบันเขาจะมีสัญญาอยู่กับทางต้นสังกัดจนถึงปี สองพันยี่สิบห้า ก็ตามที ต่อมาก็จะเป็นแซนาบรี แซนาบรีเนี่ยมีข่าวพัวพันว่าจะหวนกลับมาเล่นในพรีเมียร์ลีกอีกครั้งในช่วงซัมเมอร์นี้ หลังจากนักเตะประสบความสำเร็จจนอิ่มตัวแบบกับทางบาเยิร์นมิวนิกในช่วง สี่ ปีที่ผ่านมา ล่าสุดก็ซัดไปอย่างน้อย สิบ ลูกในลีกช่วยให้ทางเสือใต้คว้าแชมป์ลีกอีกด้วย ซึ่งกรณีของมาเน่กำลังตกเป็นข่าวว่าจะย้ายไปอยู่กับทางบาเยิร์นมิวนิกงานนี้หงแดงอาจจะมองว่าเป็นโอกาสที่ดีที่จะใช้ดาวเตะชาวเซเนกัลในการต่อรองเพื่อจะดึงแนวรุกทีมชาติเยอรมนีย้ายสลับขั้วมาอยู่ที่แอนฟิลด์ก็เป็นได้ ต่อมาก็จะเป็นอิสมาลาซา อิสมาลาซานี่เป็นอีกหนึ่งแข้งของวัตฟอร์ดที่มีข่าวกับทางทีมที่เป็นที่หมายปองของทีมในพรีเมียร์ลีกหลังจากต้นสังกัดต้องร่วงตกชั้นไปนั่นทำให้เขาต้องการที่จะอยู่โลดแล่นในลีกสูงสุดต่อไปโดยหงแดง Liverpool มีโอกาสที่จะคว้าตัวดาวเตะชาวเซเนกัลมาร่วมทีมเมื่อปี สองพันยี่สิบ โดยตอนนั้นซามีค่าตัวถูกกว่า สี่สิบ ล้านปอนด์หรือราวประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ ล้านบาทด้วยซ้ำไป ซึ่งดาวเตะวัยสิบปีรายนี้เคยตกเป็นเป้าหมายในการเสริมทัพของแมนยูมาแล้วเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาและปัจจุบันผีแดงก็สนใจอยากจะได้ซาเหมือนเดิมแถมพร้อมทุ่มเงินด้วยเนื่องจากต้องการสร้างทีมใหม่ในเวลานี้ ต่อมาก็จะเป็นออเรเลียงชูอามานี นักเตะอนาคตไกลของทางโมนาโกสร้างผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมจนทำให้เขาเนี่ยเป็นที่หมายปองของบรรดาทีมยักษ์ใหญ่ของยุโรปในช่วงซัมเมอร์นี้รวมถึง Liverpool ที่กำลังพิจารณายื่นข้อเสนอในเร็ววันนี้ซึ่งดาวเตะวัยสองปีรายนี้โชว์ฟอร์มได้อย่างร้อนแรงกับทางโมนาโกจะช่วยให้ทีมได้สิทธิ์ไปเล่นในรอบคัดเลือกศึกแชมเปี้ยนลีกและตอนนี้ดูเหมือนว่านักเตะต้องการจะออกไปหาความท้าทายใหม่กับลีกต่างแดนสำหรับทางชูอามานี่งานนี้ต้องบอกได้เลยว่า Liverpool อาจจะต้องใช้กำลังภายในเยอะพอสมควรเพราะ Real Madrid ก็หมายตานักเตะเอาไว้เช่นเดียวกันแถมมีข่าวมาว่าชูอามานี่อยากไปสวมชุดและทำชุดขาวเพิ่มเติมกันอีกด้วยนะ ต่อมาก็จะเป็นคริสเตียนพูลิซิส Liverpool อาจจะทำเรื่องสุดเซอร์ไพรส์เมื่อพวกเขาสนใจคริสเตียนพูลิซิสแนวรุกสิงห์คราม chelsea หลังที่มีข่าวมาว่าอยากได้ตัวแทนมาที่มาเน่ในช่วงซัมเมอร์นี้โดยกองหน้าวัยสามปีรายนี้ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นกับทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์แต่กลับไม่สามารถงัดฟอร์มเก่งออกมาได้เลยกับการเล่นในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ส่งผลให้เขามักจะโดนดรอปเป็นตัวสำรองอยู่บ่อยครั้งตอนนี้พูลิซิสจำเป็นจะต้องลงสนามอย่างต่อเนื่องเพื่อโอกาสในการติดทีมชาติอเมริกาไปลุยศึกฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบสอง ขณะที่ chelsea เองยังคงต้องใช้งานหนักอยู่นะฮะนั่นคงจะยากที่จะปล่อยตัวเขาออกไปเช่นเดียวกัน ต่อมาก็จะเป็นปาโบกาบี รายล่าสุดเนี่ยที่มีข่าวกับทาง Liverpool ก็คือปาโบกาบีกองกลางดาวรุ่งพุ่งแรงของบาร์เซโลนาโดยงานนี้หงแดงจับตาสถานการณ์ของนักเตะรายนี้อย่างใกล้ชิดเลยทีเดียวซึ่งดาวเตะวัยเจ็ดปีรายนี้ซึ่งเป็นผลผลิตจากทางลามาเซียศูนย์ฝึกลูกหนังอันเลื่องชื่อของบาร์เซโลนาก้าวขึ้นมาเป็นคีย์แมนของทีมในยุคของกุนซือชาบีเอร์นันเดสโดยได้ลงเล่นตัวจริงทั้งหมด ยี่สิบแปด แมตช์ในลีกและยังติดทีมชาติสเปนไปแล้วถึง แปด เกมโดยบาร์ซ่านั้นพยายามจะยื่นข้อเสนอสัญญาฉบับใหม่ให้กับทางกาบีซึ่งสัญญาฉบับเดิมจะหมดลงในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิ สิบสาม ฉะนั้นการที่เขาจะย้ายออกไปเล่นยังต่างแดนแต่ยังคงไม่ถึงเวลาก็เป็นได้ในครั้งนี้ และข่าว Liverpool ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอบคุณทุกคนที่เรามาฟังกันทุกคนครับ